ถ้าวันหนึ่ง คุณเข้าไปในสุสานโบราณที่ถูกปิดตายมานานกว่า 3,000 ปี อากาศด้านในอับชื้นเต็มไปด้วยฝุ่นและความตาย แต่จู่ๆ คุณกลับเจออาหารหนึ่งอย่าง ที่ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ และสามารถกินได้ คุณคิดว่ามันคืออะไร ไม่ใช่อาหารกระป๋อง ไม่ใช่ของหมักดอง ไม่ใช่อาหารแช่แข็ง แต่มันคือ น้ำผึ้ง ใช่ครับ น้ำผึ้งคือหนึ่งในไม่กี่สิ่งบนโลกที่ไม่มีวันบูด แม้เวลาจะผ่านไปเป็นร้อยปี หรือเป็นพันปี มันก็ยังคงกินได้เหมือนเดิม คุณเชื่อเรื่องนี้ไหม คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย ว่าคุณคิดว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่จริง เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ตำนาน เพราะนักโบราณคดีเคยขุดค้นสุสานของฟาโรห์และพบหม้อน้ำผึ้งที่ถูกเก็บไว้ในสุสานมานานนับพันปี เมื่อเปิดออกมา มันยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ สีไม่เปลี่ยน กลิ่นไม่เสีย รสชาติยังคงหวานเหมือนน้ำผึ้งใหม่ คำถามคือ ทำไมน้ำผึ้งถึงไม่บูด คำตอบซ่อนอยู่ในโครงสร้างทางเคมีของมัน น้ำผึ้งมีปริมาณน้ำน้อยมาก น้อยจนจุลินทรีย์แทบไม่สามารถเติบโตได้ มันยังมีความเป็นกรดสูง และที่สำคัญที่สุด น้ำผึ้งมีสารไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ตามธรรมชาติที่สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้เอง ทั้ง 3 อย่างนี้รวมกันทำให้น้ำผึ้งกลายเป็นอาหารอมตะ แต่เดี๋ยวก่อน ไม่ได้แปลว่าน้ำผึ้งทุกบ้อนจะอยู่ได้ตลอดนะครับ ถ้าน้ำผึ้งโดนน้ำเข้า หรือถูกเปิดทิ้งไว้ให้อากาศเข้า มันก็สามารถบูดได้เหมือนกัน น้ำผึ้งแท้ต้องถูกปิดผนึกอย่างสนิท ไม่มีความชื้นแทรกเข้าไป ถึงจะสามารถอยู่ได้นานแบบไม่มีวันหมดอายุ ในสมัยโบราณ น้ำผึ้งไม่ได้เป็นเพียงแค่อาหาร แต่มันถูกใช้เป็นยา ใช้รักษาแผลสด ฆ่าเชื้อ ลดการอักเสบ แม้แต่ในสงครามโบราณ น้ำผึ้งก็ยังถูกใช้ปฐมพยาบาลทหารที่บาดเจ็บ มันจึงไม่ใช่แค่ของหวาน แต่มันคือของล้ำค่าแห่งชีวิต แล้วคุณล่ะ คิดว่าของที่อยู่ในบ้านคุณตอนนี้ มีอะไรบ้างที่ไม่มีวันบูด แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบันยังทึ่ง เพราะหากเก็บน้ำผึ้งอย่างถูกวิธี มันสามารถอยู่ได้ตลอดชีวิตคุณ และอาจจะอยู่ต่อไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน โดยที่รสชาติแทบไม่เปลี่ยนแปลงเลย มันเหมือนกับว่าน้ำผึ้งอยู่นอกกฎของเวลา สิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถทำลายได้ แต่ผึ้งตัวเล็กๆ กลับสร้างมันขึ้นมาได้ และที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือ มีรายงานว่ามีคนเคยทดลองกินน้ำผึ้งที่มีอายุกว่า 2,000 ปีจริงๆ ผลลัพธ์คือมันยังคงหวานเหมือนเดิม ฟังดูเหมือนเรื่องแต่งใช่ไหมครับ แต่นี่คือเรื่องจริงที่มีการบันทึกไว้ทางวิทยาศาสตร์ ในบางวัฒนธรรม น้ำผึ้งถูกใช้ในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ ใช้บูชาเทพเจ้า ใช้ในสูตรยาอายุวัฒนะ และแม้แต่ในคาถาโบราณบางชนิด ผู้คนในอดีตเชื่อว่าน้ำผึ้งคือสัญลักษณ์ของชีวิตนิรันดร์ เพราะมันไม่เสื่อมสลาย ไม่บูด ไม่เน่า ไม่เหมือนอาหารชนิดอื่น ๆ บนโลก ข้าวเน่า เนื้อเน่า ปลาเน่า ผลไม้เน่า แต่น้ำผึ้งไม่เป็นแบบนั้น ลองคิดดูนะครับ สิ่งเล็ก ๆ ที่สร้างโดยแมลงตัวจิ๋วกลับกลายเป็นอาหารที่เวลาทำอะไรไม่ได้ แล้วธรรมชาติซ่อนความลับอะไรไว้อีกบ้าง ที่เรายังไม่รู้ ถ้าตอนนี้ที่บ้านคุณมีน้ำผึ้งอยู่ ขวดนั้นอาจอยู่ยืนยาวกว่าคุณก็ได้ และอาจจะถูกเปิดกินในอีกหลายสิบปีข้างหน้า โดยที่รสชาติยังคงเหมือนเดิม นี่แหละครับ อาหารที่เวลาฆ่าไม่ได้ ถ้าคุณเพิ่งรู้เรื่องนี้วันนี้ คอมเมนต์ว่ารู้แล้วได้เลย ถ้าคุณรู้มาก่อนแล้ว คอมเมนต์ว่าเคยรู้ และถ้าคุณกำลังจะลุกไปเช็คขวดน้ำผึ้งที่บ้านตอนนี้ คอมเมนต์ว่ากำลังไปดู และก่อนจะจากกันในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องลึกลับ 101 เพราะโลกใบนี้ยังมีความลับอีกมากที่คุณยังไม่รู้